มาต่อกันม้วนที่ 3 เลยนะครับ ในม้วนนี้เราจะพูดถึงการดูนะครับ ดูความขัดแย้งของ อะไรนะของ GUPPY MACD กับราคานะครับ ดูว่ามันมีความสัมพันธ์กันยังไงนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ก็หลังจากที่เราเข้าใจแล้วว่ามันมาจากไหนเนาะ เราก็มาดูกันนะครับ เช่นนะ ยกตัวอย่างเช่น CGD นะ ตรงนี้เนี่ยความสัมพันธ์มันบอกชัดเลย คือราคายังไม่หลุด นะราคายังไม่หลุดนะ แต่ ตรงนี้ยังออกข้างนะครับยังออกข้างแบบสวยเลย ก็คือแช่นั่นแหละไม่ไปไหนนั่นแหละ เรามาดูกันเราแบ่งกรอบช่วงนี้ ราคาไม่หลุด แต่ว่า ค่าของ GUPPY MACD ลดลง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  ตรงนี้ต้องระวัง นะ ตอนที่มันขึ้นแล้วไป เกิดไซด์เวย์นะครับ บนยอดเนี่ยพวก double top triple top เนี่ย ก็ให้ระวังให้ดู GUPPY MACD ประกอบ ไปดูเซตเราบ้างนะครับ เซตตรงนี้ครับ ราคาแบบนี่เลยเนาะทำ high เนี่ย ทำ high นะครับทำ high ทำ high ทำ high ครับแต่ไม่ผ่านสักที เรามาตีกรอบ ทีเราอาจจะไม่ต้องดูเป็นคลื่นแบบเหมือนเราดู RSI ว่าอันนี้มันช้านะมันตอบสนองช้านะ เรามาตีกรอบกันดู กันไปแบบนี้เลย เนี่ยเช่น ตรงนี้ ราคานะครับยังอยู่ในโซนอยู่ ตรงนี้ทำ new high ครับทำคลื่นที่สูงกว่า แต่ GUPPY เริ่มไม่ไหว ตรงนี้เท่าไหร่ 44.31 มาตรงนี้เหลือ 43 มาตรงนี้เหลือ 30 กว่านะครับ ก็แสดงว่าอันนี้ก็คือในกรณีที่ราคาไป แต่ไอตัว GUPPY เนี่ยมันแคบลงแคบลงนะครับ ก็คือตรงนี้เราวัด short term กับ long term ที่มันห่างกันเนาะ คือ EMA 30 กับ 3 นะ ก็คือระยะห่างระหว่าง short term และ long term ที่แบบมันจะตัดลงหรือว่ามันจะตัดขึ้นเนี่ยผมใช้แบบนี้แหละ เอาละ นี่คือตัวอย่างเฉยๆมาดูตรงนี้ล่ะ ราคาลง GUPPY ไม่ลง เกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะครับอย่างตรงนี้เนาะ ดูช่วงนี้ ให้ดูตามนะครับดูตามไปเรื่อยๆถึงจะเห็นภาพได้ถ้าไม่ดูตามก็ไม่เห็นภาพ เช่นตรงนี้เนาะ อย่างราคาตรงนี้ลงนะครับไหลลงทำนิวโลนะครับชึบชึบทำนิวโลนะครับ กลับขึ้นไปใหม่ยังมองภาพเป็น rebound อยู่นะ แต่ GUPPY เริ่มออกข้างแล้ว GUPPY MACD เริ่มไหลออกข้างแล้ว ถือว่า ไอตัวการลงเนี่ยมันเริ่มชะลอแล้ว ใช่ไหมครับเริ่มชะลอการลงแล้ว โอเค นี่เป็นตัวอย่างคร่าวๆไปมาดูทูพี่ทูของผมเนาะ ก็พยายามดูให้เยอะนะครับดูให้เยอะๆบ่อยๆเยอะๆหลายๆครั้งอะไรแบบนี้เนี่ยอย่างตัวนี้เห็นชัดเลยเห็นแบบ จะๆนะครับ อย่างราคาทำนิวไฮ แต่ตัว GUPPY MACD ไม่ทำ new high ผมไม่ได้บอกนะว่าต้องใช้เครื่องมือ GUPPY MACD ของผมนะฮะ ใช้อย่างอื่นก็ได้ที่มันบอก Divergence เนาะ บอก Momentum Divergence คือความขัดแย้งนะครับ ระหว่างราคาและ Momentum อย่างตัวนี้ราคาขึ้น GUPPY MACD ลงเนี่ยนะ เป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับ ต้องไปดูเองให้เยอะๆมีอะไรอีก TTA นะ นี่ก็เริ่มดูดีแล้ว ดูดีนี่ไม่ใช่หมายความว่าจะขึ้นนะหมายความว่าลงน้อยแล้ว <laughs> แรงที่ลงครับมีน้อย ไม่ได้หมายความว่าจะขึ้นนะ ลองมาดูกัน ราคาไหลลงเนาะ ลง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 มาตลอดเลย มีเริ่มขึ้นนะครับตรงนี้ เนี่ย เปลี่ยนแปลงชัดเจนนะ เริ่มขึ้น ชึบชึบนะ พยายามประคองให้ GUPPY MACD ยกกลับขึ้นไปให้ได้ นะตรงนี้เริ่มขึ้นแสดงว่าตรงนี้นะเริ่มชะลอแล้วเริ่มชะลอการลงแล้ว เพราะว่าเริ่มบีบตัวแคบนะครับใกล้จะกลับไปเลือกทางแล้ว นี้ก็พอจะรู้ล่วงหน้าได้นิดหน่อยพอจะเตือน ใช้เป็นสัญญาณเตือนได้นะครับเวลาเราดูพวกโมเมนตัม อย่างนี้เนี่ยต้องระวังมันก็บอกก่อนอยู่แล้ว เห็นราคาขึ้นไปวูบวาบวูบวาบเนี่ย ตรงนี้เนี่ยทำไฮเท่ากัน ทำไฮเท่ากันแต่แบบ ค่าของระยะห่างระยะห่างระหว่าง EMA ที่เอามาทำ GUPPY MACD เนี่ยลดลงลดลงนะ ทำไฮทำไฮลดลงลดลงเนี่ย นี่ก็อันตรายนะครับ มันบอกว่ามันแคบลงแคบลงเนี่ยมันมีความเสี่ยงที่มันจะตัดลงเฉยๆ มันก็เป็นสัญญาณการเตือนนะครับเตือนเล็กๆเนาะ โอเคตอนนี้ก็หลุด ก็ให้ดูตัวอย่างกันเพียงเท่านี้แหละนะครับก็พยายามไปดูซ้ำๆกันหลายๆรอบนะครับ สวัสดีครับ ต้องทบทวนนะต้องขยันกันหน่อย